ค่ะ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการขัด หินนะคะ วันนี้เราจะมาขัดหิน ขั้นแรกเราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ ขัดเอาฝุ่นและ คราบที่ติดอยู่กับ หินนะคะ ที่ใช้ปรุง ตกแต่งเสาให้สวยงามนะคะ อันนี้เราก็ขัด ทำความสะอาดก่อนนะคะ นี่นะคะ เริ่มขัด ถ้าเราไม่ขัดแล้วเวลาทาสีแล้วมันจะไม่เกิด เงาขึ้นมานะคะ สีมันจะออกมาไม่สวย นี่นะคะ หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้ว เราก็ทาด้วย สีขัดเงานะคะ ทำให้มันดู สวยงามขึ้นนะคะ หินที่มันเก่านะคะ เราสามารถเอามาขัดแล้ว ลงสีเคลือบเงาให้ดูสวยงามได้นะคะ
โอ้ ข่าวนี้ดูไม่ดูนะ มันมีการขนย้ายข้าวของบ้านนะ
นี่นะคะ ค่อยๆทาไป
นะ
แปรงนะคะ เราต้องใช้แปรงเฉพาะที่ขัด ทาสีเคลือบเงานะคะ มันจะออกมาดูสวย
แจ่มเลย
อืม
ไร่มันก็ใหญ่นะ ลางมันต้องอยู่ได้ก็ต้อง มีนะ มีราคา
นี่นะคะ เราก็ทา
อืม
ทาให้มันขึ้นเงา ทาซ้ำสองรอบนะคะ
ฟองน้ำมันก็ไปวาดรูปวางไว้เฉยยังได้เลยนะเนี่ย เออชุดนี้ อืม โอ้ชุดนี้จะเปิดขาย ฟันราคาพวกสองสามสิบ นะที่ลงทุน
นะคะ
นะถ้าเอาเอาก็
นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทานะคะ มันก็จะดูสี สีเป็น ของเก่าๆอยู่นะคะ นี้หลังจากที่เราทาแล้วมันก็จะเกิดเป็นเงาและสวยงามขึ้นนะคะ สีเคลือบเงาเราก็ซื้อได้ตาม ร้านค้าวัสดุ ทั่วไปได้นะคะ ทำให้สวยงามขึ้น เพราะว่าถ้าเราไม่ทา ตกแต่งใหม่มันก็จะไม่สวยนะคะ นี่เสร็จแล้วมันจะก็จะสวย ค่ะ งั้นคลิปนี้ กดฝาก ติดกดติดตามและกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่างรัฐด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ